ในความหมายของ ที่เขาเข้าใจทั้งคู่เนี่ย ทั้งไอ้ไดน่า และก็ฟาดีเนี่ย ก่อนมานี่ แต่ละคนเข้าใจความหมายนิพพานอย่างไร แล้วพอมาปัจจุบันนี้ณเวลานี้เข้าใจความหมายของนิพพานเปลี่ยนไปอย่างไร ความเห็นของทั้งสองคนนี่
The first thing that came to my mind and which I felt strongest in the past, I never truly believed like the Dhamma can be really seen here now. The word Sanditthiko came to my mind, like here and now. And I used to chant this twice a day, every day for like 2 years probably. And it never really came to my like heart that really Dhamma is here and now. And now I believe that it's here now. <laughs>
ถ้าจะให้ไดนาตอบคำถาม Luangta คำตอบที่มัน ขึ้นมากระแทกใจที่สุดคือในอดีตเนี่ยแม้แต่เขาสวดมนต์มาตลอด2ปีว่าธรรมะคือ here and now คือที่นี่และเดี๋ยวนี้แต่สิ่งนี้เนี่ยไม่เคยเข้าไปในใจเขาเลย แต่ในณปัจจุบันนี้ ถ้าจะให้พูดถึงพระนิพพานคือ มันเป็นอยู่แล้วที่นี่เดี๋ยวนี้นี่คือความแตกต่างค่ะ
เอานี้พูดใหม่ดิ เพราะว่าเพิ่งมาจากอเมริกาไม่ได้ฟัง ลาชิตเพิ่งมาจากอเมริกาไม่ได้ฟังเอ้ยก่อนมาเนี่ยเข้าใจนิพพานยังไงแล้วมาถึงณเวลานี้นิพพานยังไงเข้าใจนิพพานใหม่ยังไง
Ну, не знаю, Ниббану я считал, что это что-то такое фантастическое, как в фильмах такое там. А жажда, я сейчас, мне почему ничего не нужно? Потому что мне ничего не хочется, мне так, мне хорошо, ничего не хочется. Мысли нету, только покой.
คิดว่าถ้าจาก action ของ ฟาริดีนี่ทุกคนคงจะเข้าใจว่านิพพานในอดีตเขาหมายว่าอะไรคะ
Now he said in the past he thought that Nibbana is something so fantastic, so, and you know, something.
คือเวลาอธิบายคงจะต้องทำท่าประกอบด้วยว่า นิพพานในอดีตเนี่ยมันดูแบบโอ้โหเป็นแฟนตาซีมากแล้วมันก็จะต้องเป็นอะไรสักอย่างนึงที่มันดูแบบโอ้ยิ่งใหญ่แบบ มหาศาลเลยนะคะ
But now he doesn't have any desire, so you know, that don't need anything, anything like this.
แต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็คือไม่ได้มีตัณหาที่อยากจะได้ อะไรมากไปกว่านี้แล้วค่ะอันนี้คือความแตกต่างค่ะ
ไอ้ที่ว่าณเวลานี้ปัจจุบันนี้ มันเปลี่ยนไป หมายถึงว่า ไม่ได้มีตัณหาที่อยากได้อะไรมากไปกว่านี้ หมายถึงไอ้มากไปกว่านี้ไอ้นี่คืออะไร ที่มากไปกว่านี้ ที่ไม่มีตัณหาอยากได้ อะไรที่มากไปกว่านี้อีกแล้วเนี่ยไอ้ที่ก็ได้ที่เขารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่มากไปกว่านี้อีกแล้วนี่คืออะไร
Я, наверное, не знаю, как это объяснить. У меня это
I don't know how to explain by words,
словами, но мне хорошо. Это покой, это глубокий покой.
but I feel good. This is peace, very deep
Это надо почувствовать.
peace. You have to feel it.
После этого ничего,
After that,
все феномены
all the
ума — это мусор.
phenomena is like garbage.
อ๋อ
Покой. Вот.
Peace.
ก็คือความสงบที่มีอยู่แล้วณปัจจุบันนี้ ก็เพียงพอแล้วไม่ต้องไปแสวงหาสิ่งใดอีกค่ะ
สาธุ แล้ว นิพพานของลาจิบในสมัยก่อนกับมาถึงวัดตอนนี้เดี๋ยวนี้เป็นยังไงนิพพานของลาจิบ เพิ่งเดินทางมาจากอเมริกามาถึง สมัยก่อนนิพพานลาจิบฝันถึงนิพพานยังไงอยากได้นิพพานยังไง ปัจจุบันนี้ ในความ นิพพานในความ พูดจากนิพพานจากใจของลาจิบใหม่ว่ายังไง
In the past, I had no understanding.
ในอดีตก็เหมือนไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ค่ะ
Even now, I would not say I understand.
แต่ว่าปัจจุบันก็พูดไม่ได้ว่าเข้าใจแล้วค่ะ
The only difference from past and now is you have to trust nature and just have faith in nature, and things will automatically happen,
ค่ะ
improve.
ก็คือในอดีตไม่เคยศรัทธาในธรรมชาติแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เข้าใจเปลี่ยนไปก็คือศรัทธาในความเป็นธรรมชาติที่มันเป็นธรรมชาติอย่างนั้นค่ะ
No point in trying to control or fight.
ไม่ได้พุ่งที่จะไปพยายามควบคุมหรือว่าต่อสู้กับอะไรค่ะ
แล้วปิยะล่ะปิยะว่าไง นิพพานสมัยก่อนมานี่กันนิพพานเดี๋ยวนี้ now ที่นี่เวลานี้
That's an easy question because I study a lot. <laughs>
You mean in the past?
Yeah, I studied a lot.
ค่ะก็ในอดีตก็เรียนมามากจริงๆค่ะ
So I had a very clear idea of what is Nibbana. <laughs>
ก็เลยมีไอเดียที่ชัดเจนมากๆว่าอะไรคือพระนิพพาน
Because actually how my teacher explained, like you see the five khandhas perishing, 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 and at some point they stop perishing and nothing.
ในอดีตที่เคยเรียนมาก็คือว่าให้เห็นขันธ์ห้าดับไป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 จนสุดท้ายทั้งหมดไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
And I actually was on that path quite far, and I'm so happy <laughs>
Happy, right?
that I stopped in time, because otherwise I would be in ICU, no?
อ๋อโอเค <laughs> แล้วแกก็เดินทางตามเส้นทางนั้นคือเห็นขันธ์ห้าดับไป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 มานานแสนนานแต่เขารู้สึกดีใจมากที่เขาหยุดเดินตามเส้นทางนั้นไม่งั้นสุดท้ายเขาต้องไปจบที่ ICU ค่ะ
So now it's just cessation, realization of craving.
ก็ปัจจุบันพระนิพพานก็คือการที่สิ้นสุดการแสวงหาสิ้นสุดตัณหาค่ะ
สาธุ อ้าวเคส
Like before, it was something to be attained, like really far away. <laughs>
ก็พระนิพพานในสมัยก่อนก็เหมือนบางสภาวะที่จะต้องไปถึงในอนาคตที่อยู่ไกลแสนไกลค่ะ
Far away, far away.
And it seemed really impossible at the time because it was explained that you got to do this step first, this step first, and reach this step first, and then eventually you'll be enlightened. But being enlightened, it's like you got to be at a very, very high level.
มันดูเหมือนยากมากๆเพราะว่าการที่จะไปถึงพระนิพพานตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องผ่าน step ที่1 step ที่2 step ที่3และหลังจากนั้นก็ไป รู้แจ้งแล้วพอรู้แจ้งแล้วมันก็ยังต้องปฏิบัติต่อไปอีกนะคะ
So just hearing that, it made me feel like it was impossible.
พอฟังแค่นั้นก็ในใจก็บอกเลยว่าสงสัยนิพพานเป็นไปไม่ได้ค่ะ
And it was quite discouraging, really, to, because that story just stuck in my head that it's like, oh, I'm not at this stage yet. I don't feel this. I don't feel that.
มันก็เลยเหมือนหมดกำลังใจไปเลยเพราะว่าในใจมันคอยจะบอกว่าโอ้เราทำไม่ได้เลยเรายังไม่สำเร็จ step นี้เรายังไม่สำเร็จ step นั้นเรายังไม่เข้าถึงความเข้าใจตรงนี้ค่ะ
But it's actually <laughs> really simple.
แต่ว่าณตอนนี้มันกลายเป็นสิ่งที่เรียบง่ายค่ะ
It's just the sense of self really gets in the way.
มันก็แค่ความรู้สึกที่ว่ามันมีตัวตนของเราเป็นเพียงแค่สิ่งที่ขวางกั้นนิพพานค่ะ
เพื่อให้เขาจะเกิดความแคลมุมจะถูกต้อง ตามพระธรรมหมดเลย